ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีกับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรามากันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของจอห์นสโตนนะครับเมื่อวานนี้นะครับจอห์นสโตนก็ได้รับการขยายสัญญาเพิ่มอีก5ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ขยายสัญญาแล้วเนี่ย เขาได้ออกมาบอกว่า เขารู้สึกแฮปปี้มากๆในการขยายสัญญาในครั้งนี้ และเขายังกล่าวเสริมอีกว่าผมคงไม่สามารถมีความสุขได้มากกว่านี้แล้วผมชอบที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ที่มีนักเตะคุณภาพมากมายผมรู้ดีว่าเรายังสามารถเดินหน้าคว้าแชมป์ได้อีกการทำงานกับผู้จัดการทีมคนนี้คือความฝันของผมเขาสอนผมหลายอย่างผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ความสำเร็จที่เราได้รับเมื่อ4ปีที่ผ่านมาเป็นอะไรที่แทบไม่น่าเชื่อเลยแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้นผมแค่อยากที่จะเอาชนะต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นสำหรับผมแล้วที่นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดในการเล่นฟุตบอลของผม อันนี้ก็เป็นคำกล่าวคำหวานๆนะครับที่หยอดใส่กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเรานะครับเอาละครับมาต่อกันในข่าวที่2นะครับตามรายงานของเปโดร อาเมดานะครับสายข่าววงในนักเตะชาวโปรตุเกสนะครับต้องบอกว่าล่าสุดนะครับ บอร์ดของทางด้านอาร์เซนอลและ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราได้เริ่มเปิดโต๊ะเจรจากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในดีลของทางด้านเบร์นาโดซิลวา เบร์นาโดซิลวานะครับเป็นนักเตะกองกลางที่มีความสามารถมากคนหนึ่งเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมิเกลอาร์เตต้าก็มีความสนิทและก็คุ้นเคย เมื่อสมัยที่เขายังเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ได้ทำงานอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่มิเกลอาร์เตต้าสนใจในตัวของเบร์นาโดซิลวาคนนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปเลยนะครับว่าเบร์นาโดซิลวาจะอยู่ต่อหรือ จะไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับ ต่อมาในข่าวที่3เลยนะครับ ข่าวนี้ก็ยืดเยื้อมากเลยนะครับสำหรับในดีลของแฮร์รี่เคนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใส่ชื่อของแอมริกลาป็อกเป็นหนึ่งในข้อเสนอให้กับทางด้าน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ถูกปฏิเสธอย่างไม่เป็นท่าเลย นะครับแต่ว่าแมนซิตี้ของเรานะครับก็ยังไม่ละความพยายามนะครับยื่นข้อเสนอเพิ่มนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับไม่เหมือนครั้งก่อนครั้งนี้นะครับจะใส่ชื่อของกาเบรียลเจซุสนะครับไปในข้อเสนอที่จะแลกตัวกับแฮร์รี่เคนมายังถิ่นเอติฮัดนะครับ ข่าวนี้นะครับก็ได้รับรายงานมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชาวอิตาลีที่น่าเชื่อถือได้มากคนหนึ่งเลยนะครับถ้าดีลนี้เกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าซุดไปเคนมานะครับ เอาละครับเราก็ต้องมาดูมหากาพย์กันต่อไปนะครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้น และจบลงอย่างไรนะครับข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการขยายสัญญาเพิ่มนะครับระหว่าง นักเตะ3คนนะครับก็มีทางด้านแอเดสัน ฟิลโฟเดนและลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่าจอห์นสโตนนะครับได้ขยายสัญญาเพิ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว ตามคิวอีก3คนที่แอดมินได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า จะมีการเรียกมาเพื่อจะคุยในการขยายสัญญาเพิ่มนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ สำหรับฟิลโฟเดนที่เป็นลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วนะครับและก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกดันขึ้นมาจนสามารถพิสูจน์ตัวเองจนเป็นนักเตะที่ยึดตัวจริงในทีมชุดใหญ่ได้ในรายของแอเดสันนะครับต้องบอกว่าสัญญาของเขานะครับยังเหลือถึงปี 2025 แต่ว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามองว่าแอเดสันนะครับเป็นนักเตะหรือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถมากคนหนึ่งนะครับสัญญาของเขาจะสุดลงในปี 2025 แต่จะมีการขยายสัญญาเพิ่มแอดมินเชื่อว่า แอนเดอร์สันจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้และแขวนสตั๊ดจนเป็นตำนานกับสโมสรคนต่อไปเลยนะครับมาดูในรายของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการที่จะขยายสัญญาเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นักเตะเองเนี่ยมีสัญญาอยู่กับซิตี้เหลือเพียงแค่2ปีเท่านั้นแมนซิตี้มองว่าราฮิมสเตอร์ลิงนะครับในอนาคตอาจมีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเสียตัวไปแบบฟรีๆนะฮะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงนะครับจะมีอาการงอแงอยู่บ้างเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในช่วงท้ายๆของฤดูกาลนะครับทีนี้มาดูข่าวสุดท้ายสำหรับ EP นี้กันเลยนะครับ เป็นข่าวของกองหลังเนื้อหอมอย่างเอมิริก ลาป็อกนะครับตอนนี้ มีทางด้านยูเวนตุสนะครับที่มีความคืบหน้าที่จะขอยืมทางด้านเอมิริก ลาป็อกไปช่วยเป็นกำแพงหลังให้กับยูเวนตุสนะครับ ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาก็ตาขวางเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับ มาลายูเวนตุสนะครับได้เดินหน้าสอบถามไปยังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญายืมตัวทางด้านเอมิริก ลาป็อกไปร่วมทัพในฤดูกาลที่จะถึง ถึงแม้ว่าจะต้องเจอคู่แข่งจากฝั่งสเปนอย่างบาร์เซโลนาที่ยังมีความพยายามที่จะคว้าตัวเอมิริก ลาป็อก ไปเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อหอมมากนะครับสำหรับเอมิริก ลาป็อกนี้ทั้งทางด้านยักษ์ใหญ่ของสเปนหรือแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่ของอิตาลีก็ให้ความสนใจทางด้านนักเตะรายนี้แต่แอดมินนะครับอยากให้เขาอยู่ต่อนะครับเพราะว่าแอดมินมองว่าเอมิริก ลาป็อกยังเป็นกองกำลังสำคัญของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราอยู่ก็ไม่อยากให้เสียไปเลยนะครับ ข่าวนี้นะครับก็ได้รับรายงานจากสื่อดังของอิตาลีอย่างทัตทูสปอร์ตนะครับเอาละครับทั้งหมดนะครับแอดมินก็ได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นประการใดนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใน EP นี้นะครับหากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ